อ่าสาธุอนุโมทนานะโอ้ อ่า วันนี้โยม อ่าโยมแหม่มกับโยมปุ๊นะ อ่ามาจากเชียงรายนะ มาถวาย อ่าปัจจัย ปัจจัยคืออาหาร คือนมกล่องเนี่ย แต่อันนี้ไม่ใช่ปัจจัยนะ อ่าปัจจัยมีอะไรบ้างไหมโยมรู้ไหม ปัจจัยมีสี่อย่าง มีหนึ่งอาหารสองเครื่องนุ่งห่มสามที่อยู่อาศัยสี่ยารักษาโรค นะเงินไม่ใช่ปัจจัยนะเงินคือของบาดใจครูบาไม่ได้รับเงินไม่ได้รับของบาดใจนะแต่ว่าโยมเนี่ยตั้งใจก็ถือว่าได้บุญแล้ว นะอาตมาก็จะให้รางวัลนะให้ของขวัญถือว่าเป็นขวัญถุง นะในโอกาสปีใหม่ก็แล้วกันนะนะ ให้โยมเป็นของขวัญเป็นรางวัลนะให้แก่ชีวิตขอให้ โยมนะทั้งโยมปุ๊แล้วก็โยมแม่มนะจงอยู่ดีมีความสุขนะอายุมั่นขวัญยืนมีอายุวันนะสุขะโภคะพละตลอดปีตลอดไป สาธุสาธุอนุโมทนา สาธุนะ อ่า อ่าอยู่ดีมีความสุข อ่าสาธุอนุโมทนาให้แข็งแรงนะอายุมั่นขวัญยืนสาธุ